สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับเราจะมาเขียนโปรแกรมต่อนะครับ ปุ่มเซตนะครับ เขียนอย่างไรนะครับ ก็ให้มาดูนะครับ ตรงในส่วนของอะไรครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มเซตนะครับ ก็เขียนต่อนะครับ ตรงนี้ผมตั้งชื่อ label นะครับว่านะครับเอ่ออะไรดีครับสแกนนะครับ scan mode นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า scan mode นะครับ ก็คือสแกนปุ่มโหมดนั่นเอง นะครับ enter ลงมาหนึ่งบรรทัดนะครับ ตรงนี้นะครับก็สแกนปุ่มอะไรครับ ปุ่มเซตนั่นเองนะครับ สแกนปุ่มเซตนะครับ ก็ตั้งชื่อไว้แล้วนะครับ ปุ่มเซตก็คือเซตตัวนี้นะครับเอ่อก็ตั้งชื่อไว้แล้วก็หลักการเขียนโปรแกรมก็เหมือนกับปุ่มโหมดตะกี้เลยนะครับ ก็ if อะไรครับ if ปุ่มเซตนะครับ ถูกกดก็คือเท่ากับเท่ากับศูนย์ and and อะไรครับ and mode ต้องเป็นโหมดศูนย์ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ and อะไรครับ set นะครับ press ไอ ดี นั่นเองก็คือตัวบ่งบอกว่านะครับ อะไรครับ ตัวบ่งบอกว่ากดปุ่ม set ทำไมครับ เกินเกิน ศูนย์จุดสองห้า วิแล้วหรือยัง หรือว่ากดปุ่มเอ่ออะไรครับ กดปุ่มเซตเนี่ย ถ้าถ้าแช่เอาไว้เกิน ศูนย์จุดสองห้า วิเนี่ยนะครับ ตัวแปรนี้ก็เอาไว้ควบคุมอย่างนั้น ก็คือเหมือนกับโหมด button press ไอ ดี เปี้ยเลยนะครับ จุดประสงค์ของ press ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องประกาศตัวแปรเป็นประเภทบิตนะครับ set ไอ ดี ตัวนี้ set press ไอ ดี ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้นะครับ ก็ทำไมครับ จะให้ทำอะไรครับ ถ้าปุ่ม set ถูกกดนะครับ ก็นะครับ ก็เขียนลงไป แต่ถ้า else ล่ะ else อะไรครับ ถ้า else if อะไรครับ if เอ่อ set นะครับ ถูกปล่อยอยู่นะครับ ก็คือไม่ถูกกดอยู่ ให้ทำอะไรครับ ก็นะครับ ก็เขียนลงในนี้นะครับ ก็เขียนลงในนี้นะครับ เขียนลงในนี้นะครับ แล้วถ้า else อีกล่ะ else ก็อะไรครับ else อันนี้ก็คือไม่เข้าทั้งสอง ไม่เข้าเงื่อนไขทั้งสองกรณีนี้นะครับ กรณีก็ไม่เข้า กรณีนี้ไม่เข้า กรณีนี้ก็ไม่เข้า ก็มากรณีนี้นะครับ ก็ go to อะไรครับ scan mode นั่นเองนะครับ scan mode นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไปไหนครับ ก็กระโดดมา scan mode ตรงนี้นะครับ ครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ set ถูกกดโหมดเท่ากับศูนย์แล้วก็ set press ไอ ดี เท่ากับศูนย์นะครับทำไงครับ ก็นับเวลานั่นเองนะครับ อะไรครับ ก็ time นะครับ set นะครับ press นะครับ plus plus นั่นเองนะครับ if อะไรครับ if time set press นะครับ time set อะไรครับ press เท่ากับอะไรครับ มากกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ ก็คือถูกกดไว้ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วหรือยัง ถ้าใช่ทำไงครับ ถ้าใช่ก็ก็ใช่นั่นเองนะครับ ก็ให้ทำอะไรก็เขียนลงไปนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ให้ทำอะไร ถ้าไม่ใช่ล่ะก็นะครับ else นะครับ go to อะไรครับ อะไรครับ scan mode นั่นเองนะครับ ไปกระโดดไป scan mode นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใช่ล่ะ ถ้าใช่ ถ้าใช่ก็ใช่สิครับนะครับ ถ้าใช่ก็ยังไงครับ ก็นะครับ time อะไรครับ time set press นะครับ ตรงนี้เขียนผิดนิดหน่อยนะครับ time set press นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ให้เคลียร์เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็อะไรครับ set press ไอ ดี นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ เคลียร์เอ่อเซตเป็นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นอะไรครับ เราก็อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เราต้องขาดไม่ได้ก็คือ set ไอ ดี นะครับ เท่ากับนะครับ เท่ากับตรงกันข้ามของตัวมันเองนั่นเองนะครับ เท่ากับตรงกันข้ามของตัวมันเองนั่นเองนะครับ ก็คือจากเซตอยู่ก็ให้หยุดเซตนั่นเอง จากหยุดเซตอยู่ก็ให้เข้าไปในโหมดเซตนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเซตเอ่อตรงกันข้ามของตัวมันเองนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ที่จะต้องมีก็คือ now นะครับ ผมตั้งชื่อว่า now now เท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือ set digit ไหนอยู่ครับ ก็คือให้เริ่มเซตที่ digit ศูนย์นั่นเอง ก็คือตัวแปร now ถ้า now เท่ากับหนึ่งก็คือ digit หนึ่งกระพริบ แล้วก็ set digit หนึ่งถ้า now เท่ากับสองก็ digit สองกระพริบ แล้วก็อะไรครับ set digit สองนั่นเอง ถ้า now เท่ากับสามก็ทำไมครับ ก็คืออะไรครับ ถ้า now เท่ากับสามก็คือ digit สามกระพริบนั่นเองนะครับ แล้วก็ set digit สามแล้วก็ now ก็จะต้องวนมาศูนย์ใหม่ เมื่อเรากดปุ่ม next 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 now ตัวแปร now ก็จะเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวแปร now เดี๋ยวเราเอ่อเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็อะไรครับ go to อะไรครับเอ่อ scan mode นั่นเองนะครับ พอทำเสร็จก็ go to scan mode เหมือนกันนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับที่จะต้องเซตนะครับ ตัวแปรไหนบ้างที่เราจะต้องตั้งชื่อนะครับ compile ครับ เดี๋ยวมันจะฟ้อง error ขึ้นมานะครับ ฟ้อง error ขึ้นมาแล้ว set press ไอ ดี นะครับ ที่จะต้องทำเลยเป็นอันดับแรกก็คือประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า set press ไอ ดี นั่นเองนะครับ ก็ประกาศไว้เลยนะครับ bit นะครับ bit อะไรครับ set นะครับ press นะครับ ไอ ดี นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นศูนย์นะครับ ค่าเริ่มต้นศูนย์โอเค หลังจากนั้นก็ time press นะครับ ก็ unsigned char นะครับ unsigned char นะครับ time press นะครับเอ่อ time set press นะครับเอ่อค่าเริ่มต้นเท่ากับศูนย์นะครับ เราเราใช้ค่ามากสุดก็แค่ ห้าสิบ ประกาศเป็น unsigned char ก็พอนะครับ time set press นะครับ ตรงนี้นะครับเราใช้แค่ ห้าสิบ นะครับ เป็นอย่างมากแค่นั้นเองนะครับ ก็ประกาศเป็นอะไรครับ unsigned char ก็พอนะครับ เอาละครับ อีกครั้งหนึ่ง Set ไอ ดี นะครับ set ไอ ดี แล้วก็ประกาศถัดจากอะไรครับ set press ไอ ดี ก็ได้นะครับ set อะไรครับ ไอ ดี นะครับ เท่ากับค่าเริ่มต้น ศูนย์ นะครับ อะไรอีกครับ now นะครับ now ก็ประกาศถัดจาก time press ก็ได้นะครับ now ค่าเริ่มต้นก็คือเป็น ศูนย์ นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเอง ก็หลังจาก compile นะครับ ก็ผ่านนะครับ ผ่านทีนี้ พอผ่านปุ๊บนะครับ ผ่านปุ๊บนะครับ พอกดปุ่มเซตปุ๊บ มันก็จะมาทำพอครบ ศูนย์จุดห้า วิปุ๊บ มันก็เข้ามาทำคำสั่งนะครับ ก็ set ไอ ดี ตรงนี้นะครับ เท่ากับตรงกันข้ามของตัวมันเองนะครับ ถ้า set ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง ก็คือยังอยู่ในโหมด set นั่นเองนะครับ แต่ถ้า set ไอ ดี เท่ากับ ศูนย์ ก็คือออกจากการเซตนั่นเองนะครับ ถ้า set ไอ ดี เท่ากับ ศูนย์ ก็คือออกจากการเซต ถ้า set ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง ก็เข้าจากการเซตนั่นเองนะครับ set ไอ ดี เท่ากับตรงกันข้ามของตัวมันเองตรงนี้ แต่ขณะที่ในขณะที่เราเซตอยู่นะครับ ปุ่มโหมดจะต้องไม่ไม่ไม่เปลี่ยนนั่นเอง ถ้าเรากดปุ่มโหมดเนี่ยนะครับทำไมครับ ก็คือค่าจะต้องอะไรครับ ค่าจะต้องอะไรครับ ค่าจะต้องไม่เปลี่ยน หน้าจอจะไม่ต้องไม่เปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็คือนะครับ ตรงนี้เรามาเพิ่มเงื่อนไขตรงนี้นะครับว่านะครับ and นะครับ and set นะครับ ไอ ดี เท่ากับเท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้อยู่ในโหมดเซตนั่นเองนะครับ ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำลังเซตนั่นเอง ถ้ากำลังเซตก็คือ set ไอ ดี เป็น หนึ่งทำไมครับ พอเรากดปุ่มโหมดก็หน้าจอจะจะต้องอะไรครับ จะต้องจะต้องไม่ไม่เปลี่ยนนั่นเองนะครับ ถ้า set ไอ ดี เป็นศูนย์เนี่ยก็คือเราเราไม่ได้อยู่ในในการเซตนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ให้ทำในวงเล็บนี้ได้ แต่ถ้า set ไอ ดี เป็น หนึ่งปั๊บทำไมครับ ถ้า set ไอ ดี เป็น หนึ่งปั๊บแสดงว่าเรากำลังเซตพอเรากดปุ่มโหมดเนี่ยนะครับหน้าจอจะต้องไม่เปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับใส่ set ไอ ดี เป็นตัวบ่งชี้ว่าอยู่ในโหมดเซตหรือหรือหรือกำลังเซตหรือไม่กำลังไม่เซตนั่นเองนะครับ ก็คือกำลังเซตกับกำลังไม่เซตนั่นเอง ถ้ากำลังเซตอยู่มันจะเป็นอะไรครับเป็น หนึ่ง พอเป็น หนึ่ง ตรงนี้ไม่จริงก็จะไม่ทำในปีกานี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าอะไรครับกำลังไม่เซตอยู่ก็ให้ทำนั่นเองก็คือก็ทำในปีกานี้ก็ทำนั่นเองก็คือเราเราเราไม่ได้เซตอยู่ในโหมดของกำลังเซตนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ถ้า set ไอ ดี เป็น หนึ่ง นะครับ ทีนี้ทำอะไรต่อครับ ทีนี้ทำอะไรต่อ ทีนี้ก็เราก็มาเพิ่มนะครับ เราก็มาเพิ่มหัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ เราก็มาเพิ่มอีกนิดนึงว่านะครับ ถ้านะครับ if นะครับ if อะไรครับ เอ่อปุ่ม next นะครับ ปุ่ม next เนี่ยนะครับ เราก็นะครับเขียนไว้แล้วนะครับ คือพอพอเรากดปุ่ม set นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูดูตรงนี้ก่อนนะครับ พอเรารันนะครับ พอเรากดปุ่ม set ปั๊บนะครับ กดปุ่ม set ปั๊บเนี่ย หลักศูนย์ตัวนี้จะต้องกระพริบนั่นเองนะครับ หลักศูนย์ตัวนี้จะต้องกระพริบนั่นเองนะครับ ก็คือตัวแปร now เท่ากับศูนย์นะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือหลักศูนย์ตัวนี้กระพริบนะครับ ทีนี้เรามาเขียนนะครับ ตัวแปร now ก่อนนะครับ เรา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 เอาตัวแปร now มาใช้งานก่อนนะครับ ก็คือนะครับ เราก็เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คือดักไว้ที่หัว interrupt เลย if อะไรครับ if set นะครับ set id เท่ากับเท่ากับหนึ่งนะครับ ให้ทำอะไรครับ ถ้า set id เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็นะครับก็ทำในส่วนของตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้เราผมตั้ง label ว่านะครับเป็นเอ่อเป็นเอ่อโหมดนะครับโหมดสวิตช์ละกันนะครับ ก็คือสวิตช์โหมดว่าอยู่โหมดไหนโหมดศูนย์หรือโหมดหนึ่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่โหมดศูนย์หรืออยู่โหมดหนึ่งนั่นเองโหมดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ถ้า else ตรงนี้ล่ะ ถ้า else ก็นะครับ ถ้า else นะครับ ถ้า else ก็ go to อะไรครับโหมดนะครับโหมดอะไรครับโหมดสวิตช์นะครับ go to โหมดสวิตช์แต่ถ้าไม่แต่ถ้าเป็นอะไรครับถ้าตรงนี้ถ้า set id เป็นหนึ่งทำไมครับ เราก็ switch now นะครับ switch switch ตัวแปร now นะครับ switch ตัวแปร now ตัวแปร now นะครับก็คือมีอยู่สี่ digit นะครับเอ่อตัวแปร now เนี่ยก็คือมีอยู่อะไรครับ มีอยู่สี่ digit นะครับ ก็คือ สี่ หลัก เพราะฉะนั้น now ก็คือหลัก ศูนย์ หลัก หนึ่ง หลัก สอง หลัก สาม ก็คือมีอยู่ สี่ เคสนะครับ ก็คือเคสอะไรครับ เคสศูนย์นะครับ เคสอะไรครับ เคสหนึ่งนะครับ เคสอะไรครับ เคสสองนะครับ แล้วก็เคสอะไรครับ เคสสามนั่นเอง ก็คือมีอยู่ สาม เคสเท่านั้นเองนะครับ ตัวแปร now นะครับ ก็นะครับจะ set digit ไหนครับ digit ศูนย์ digit หนึ่ง digit สอง digit สาม ถ้าเคสศูนย์ทำไมครับ digit ศูนย์ก็ต้องกระพริบนั่นเองนะครับ ต้องกระพริบนะครับ กระพริบเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า วิ ดับ ศูนย์จุดห้า วิ ติด ศูนย์จุดห้า วิ ดับ ศูนย์จุดห้า วิ นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เอ่อ เราก็ทำไมครับ เราก็บวกบวกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เราก็บวกบวกซะได้นะครับ ก็คือบวกบวกอะไรครับ บวกบวก time now นั่นเองนะครับ ตั้งชื่อตัวแปรมาอีกตัวแปรหนึ่งว่า time now นะครับ time เอ่อ now นะครับ plus plus นะครับ if อะไรครับ if time now นะครับ time now เท่ากับ หนึ่ง วิแล้วนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง วิเท่าไหร่ครับ interrupt เอ่อ ห้าพัน microsec ครั้งละ ศูนย์จุดห้า วินะครับ กี่ครั้งครับ ถึงจะได้ ศูนย์จุดห้า วินะครับ ก็นะครับ เอาอะไรครับ จุดห้าตั้งด้วยก็หารด้วยอะไรครับ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน อะไรครับ ห้าพัน microsec นั่นเองนะครับ ก็คือติด ศูนย์จุดห้า วิ ดับ ศูนย์จุดห้า วิ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ใส่ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อย ก็คือถึง เอ่อ ศูนย์จุดห้า วิแล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือครึ่งวิแล้วเล่นเอง ถ้าเข้า ถ้าครึ่งวิแล้วทำไงครับ ถ้าครึ่งวิแล้วก็ควบคุมอะไรครับ การกระพริบของ digit ศูนย์นั่นเอง เพราะว่าตรงนี้อยู่ในเคสศูนย์ ตัวแปรอะไรครับที่ควบคุมการกระพริบของ digit ศูนย์นะครับ ตัวแปรอะไรครับ ตัวแปรอะไรครับ ควบคุมการกระพริบของ digit ศูนย์แล้วก็ไปดูใน display section ตรงนี้นะครับ digit ศูนย์ก็คือ digit ศูนย์ blink ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เป็นตัวควบคุมการกระพริบนั่นเอง ว่าจะให้ติดหรือให้ดับนั่นเอง ถ้ามันติดดับติดดับ ตรงนี้มันก็กระพริบนะครับ ก็คือครั้งละเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า วินั่นเองก็ก๊อปมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ copy มานะครับ copy ไปไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ไปไว้ตรงนี้นั่นเองแล้วก็เพจนะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับตรงกันข้ามของตัวมันเอง นั่นเองก็คือกระพริบจากที่ติดอยู่ก็ให้ดับจากที่ดับอยู่ก็ให้ติดมันก็กระพริบครั้งละ ศูนย์จุดห้า วินั่นเองตรงนี้นะครับ แต่ก่อนจะทำอย่างนั้นได้เราก็เคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ time now ก่อน ก็คือเพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อที่จะให้นับอะไรครับ ศูนย์จุดห้า วิถัดไปนั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ ก็เท่านั้นเองนะครับ ในกรณีเดียวกันเคสหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เคสหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็ digit อะไรครับ digit หนึ่งกระพริบนั่นเองนะครับ เราก็ก๊อปมานะครับ ก็คือเหมือนกับเคสศูนย์เปี้ยเลยนะครับ หลักการนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ วิธีคิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำไมครับ เราก็วางนะครับ จากอะไรครับ หลักศูนย์ digit ศูนย์ blink ไอ ดี ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น digit หนึ่งแค่นั้นเองนะครับ blink ไอ ดี ส่วน time now เราใช้ร่วมกันได้นะครับ เวลานับเพราะว่ามันไม่ได้นับพร้อมกันนะครับ หลักศูนย์กับหลักหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเคสสองก็เป็นไงครับ ก็เหมือนกันนะครับ เคสสองก็เหมือนกัน ก็อะไรครับตรงนี้นะครับ ก็วางนะครับ วาง วาง แล้วก็เปลี่ยนจาก digit ศูนย์ตัวนี้เป็นอะไรครับ digit สองนั่นเองนะครับ blink ไอ ดี นะครับ ก็เปลี่ยนนะครับจาก digit ศูนย์ก็เป็น digit สอง blink ไอ ดี นะครับ เคสสามแล้วครับ เคสสามก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน จะแตกต่างกันมากมายได้ยังไงนะครับ เพราะว่ามัน digit นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ digit ศูนย์ blink ไอ ดี ก็เป็น digit สาม blink ไอ ดี นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ เป็น digit สาม ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า if set ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง ถ้า set ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง ก็ให้ทำนะครับ ถ้า else ก็ไม่ต้องทำนะครับ else ตรงนี้เอ่อเพิ่มนิดนึงนะครับเอ่อเพิ่มนิดนึง เอาลบลบ go to ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ลบ go to ตรงนี้เพิ่มไปนิดนึงนะครับ ถ้า else ก็คือถ้า set ไอ ดี เนี่ยเป็นเป็นศูนย์นะครับ ไม่ทำอะไรครับ ก็ให้ตัวแปร now นะครับ เท่ากับศูนย์ก็คือให้เริ่มให้เริ่มเซตที่อะไรครับที่ศูนย์หลังจากนั้นก็อะไรครับเอ่อ time time now เราก็เคลียร์สักเคลียร์ซะนะครับเป็นศูนย์นะครับเราก็เคลียร์ time now เป็นศูนย์เพื่อที่จะพอมันเป็นหนึ่งปั๊บพอมันเป็นหนึ่งปั๊บทำไมครับ มันก็เริ่มนับที่ศูนย์เลยนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเป็นอย่างนั้นนะครับ now ก็ให้เท่ากับศูนย์ก็คือพอพอ set ไอ ดี เป็นอะไรครับ เป็นศูนย์ปั๊บเนี่ยนะครับ ก็คือเรากดปุ่ม set อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ก็ทำไมครับก็ให้เริ่มที่ต้นที่ศูนย์นั่นเองตรงนี้นะครับ แล้วก็ go to อะไรครับ go to เอ่อ mode นะครับ mode อะไรครับ เอ่อโหมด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 สวิตช์นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ผมแกล้งไม่เห็นแค่นั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ go to mode switch นะครับ ตรงนี้ copy นะครับ copy copy มาไว้ในแต่ละเคสด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ go to mode switch นะครับ พอทำแต่ละเคสเสร็จนะครับ ก็ copy อะไรครับ go to mode switch นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็ copy มานะครับ ปรากฏว่าไม่มานะครับ ไม่มาก็ copy ใหม่นะครับ ก็ go to mode switch ทำไมมันถึง เอ๊ะพลาดไปได้ไงนะครับ copy นะครับ มาเคสหนึ่งพอทำเสร็จปุ๊บก็กระโดดไปอะไรครับ go to mode switch นั่นเองนะครับ เคสอะไรครับ เคสหนึ่งก็เหมือนกันพอทำเสร็จปุ๊บก็อะไรครับ go to mode switch นะครับ เคสสองก็ไม่ต่างอะไรนะครับ ก็ go to mode switch นั่นเองนะครับ ทีนี้เคสสามแล้วครับ เคสสามก็เหมือนกันนะครับ ก็อะไรครับ go to mode switch นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเอง ก็ได้แล้วนะครับ ตัวแปร now นะครับ ก็คือเอาไว้เช็คนะครับว่าจะให้หลักไหนกระพริบนั่นเองนะครับ หลักไหนกระพริบนั่นเองนะครับ ตัวแปร now แล้วก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าหลักนั้นก็กำลังเซตหลักนั้นอยู่นั่นเอง ก็คือถ้า now เท่ากับศูนย์ก็กำลังเซตหลักศูนย์แล้วก็หลักศูนย์ก็กระพริบนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก็คือเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือเป็นอย่างนั้นทีนี้เนี่ยนะครับ ก็ก็เท่านี้เองนะครับ เอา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 เท่านี้ก่อนดีกว่าบทนี้นะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบทหน้าเราจะมาเขียนต่อแต่บทนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ compile นะครับ error นะครับ error เพียบเลยนะครับ ก็คือ time now ไม่ได้ประกาศ time now ใช้มากสุดแค่เท่าไหร่ครับ แค่ร้อยนะครับ เราก็ประกาศนะครับ time now ก็ unsigned char เหมือนกันนะครับก๊อปมานะครับก๊อปนะครับ copy นะครับเอ่อ time now เอ่อ time now time now copy เอ่อเอาตรงนี้ละกันถัดไม่ต้องเขียน unsigned char ใหม่นะครับ เป็น time now นะครับ ก็ประกาศตรงนี้สักเสียดีกว่านะครับ time now นะครับเอ่อ time now นะครับ เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับปุ๊บนะครับ ก็นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไงครับ เป็นไงครับศูนย์ error ศูนย์ warning ก็แปลว่าใช้ได้เอ่อใน Proteus นะครับ พอกดปุ่มเซตทีนี้นะครับ ปุ่มเซตปั๊บทำไมครับ หลักศูนย์ก็กระพริบนั่นเอง กระพริบเพราะบรรทัดไหนครับ ก็คือบรรทัดนี้นั่นเองนะครับ ก็คือจากอะไรครับ จากติดอยู่ก็ให้ดับ จากดับอยู่ให้ติดครั้งละเท่าไหร่ครับ ครั้งละ ศูนย์จุดห้า วินั่นเองนะครับ ก็คือตัวแปร time now ตัวนี้นั่นเองนะครับ พอกดปุ่มเซตปั๊บนะครับ set ไอ ดี ก็ทำไมครับ กลายเป็น หนึ่ง นั่นเองนะครับ Set ไอ ดี ตัวนี้ปั๊บนะครับทำไมครับ พอกดปุ่ม set ปั๊บนะครับ now ก็เป็นศูนย์นั่นเองตรงนี้นะครับ พอครบ ศูนย์จุดสองห้า วิปั๊บทำไมครับ now ก็เป็นศูนย์เซตตรงกันข้ามของตัวมันเองแต่ set ไอ ดี เนี่ยค่าเริ่มต้นเราให้เป็นอะไรครับ เราให้เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือ set ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เราให้เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ค่าเริ่มต้น เพราะฉะนั้นพอกดครั้งแรกปั๊บตัวมันเองเท่ากับตัวตรงกันข้ามของตัวมันเอง ก็คือจากศูนย์ก็กลายเป็นหนึ่งพอกลายเป็นหนึ่งทำไมครับ พอกลายเป็นหนึ่งก็ก็มาเข้าเงื่อนไขนี้นั่นเอง พอกลายเป็นหนึ่งมันก็มา switch now now เท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้น now ก็เท่ากับศูนย์ก็มาตรงนี้นั่นเอง ก็ ศูนย์จุดห้า กระพริบครั้งหนึ่งนั่นเอง ตรงนี้ก็กระพริบกระพริบกระพริบก็คือหลักศูนย์กระพริบนั่นเอง เพราะตรงนี้เป็น digit ศูนย์ blink ไอ ดี digit ศูนย์ blink ไอ ดี ตรงนี้ที่ภาคเอาไปคุมภาคอะไรครับ digit ศูนย์ blink ไอ ดี ตัวนี้เอาไปคุมภาค display อีกทีหนึ่งนั่นเอง ซึ่ง digit ศูนย์ตัวนี้ก็ทำไมครับ คุมตรงนี้นั่นเอง digit ศูนย์ blink ไอ ดี จากให้ดับหรือว่าให้ติดเป็นตัวเลข ให้ดับหรือว่าให้ติดเป็นตัวเลขนั่นเองแบบมีจุดหรือไม่มีจุดอีกด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดแบบจุดหรือไม่มีจุดอีกด้วยนะครับ ก็ติดอยู่ตรงนั้นนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ ทีนี้เอ่อนาฬิกาจะต้องไม่เดินนะครับ นาฬิกาเนี่ยตอนตอนที่เราเซตอยู่เนี่ยให้ให้โหมดของนาฬิกาเนี่ยหยุดก่อนนะครับ ให้โหมดของนาฬิกาเนี่ยตรงนี้เนี่ยหยุดเดินก่อนนะครับ หยุดเดินอะไรครับ เป็นตัวบ่งชี้ว่าหยุดเดินก็คือถ้าอยู่ในในในการเซตอยู่เนี่ยนะครับ ก็ก็ให้นาฬิกาหยุดเดินก็คืออะไรครับ ตรงนี้นะครับ if นะครับ if ถ้าเกิดว่าเซตอยู่นะครับ ก็คือ set ไอ ดี นะครับ เท่ากับเท่ากับ หนึ่ง ก็แปลว่าเซตอยู่ทำไมครับ เซตอยู่ก็ทำไมครับ ให้หยุดเดินนั่นเอง ก็คืออะไรครับ return กลับไป main นั่นเองนะครับ return กลับไป main นะครับ แล้วก็ dot อะไรครับ dot เอ่อ dot dot สอง ไอ ดี นะครับเอ่อผิดแล้วครับ ตรงนี้เขาเซกนะครับเอ่อตรงนี้เขาเซกไม่ใช่ไม่ใช่ clock mode เราเราต้องใส่ไว้ใน clock mode นะครับ ตรงนี้ขอโทษทีนะครับเขาเซกนะครับ ตรงนี้ต้องใส่ใน clock mode นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ if นะครับ เราก็วางนะครับ เราก็มา if set ไอ ดี เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือให้ dot อะไรครับ dot dot สอง id นะครับ เท่ากับศูนย์ก็คือไม่ต้องมีจุดนะครับ ติดหลักที่สองเนี่ยติดไม่ต้องมีจุด แต่ถ้าทำไมครับ ถ้า set ไอ ดี เป็นศูนย์ปั๊บ มันก็มาทำตรงนี้นั่นเอง ก็แสดงว่าไม่ได้อยู่ในโหมดเซตนั่นเองนะครับ ก็ก็กันไว้นะครับ ตรงนี้กันไว้ให้ให้นาฬิกาหยุดเดินนะครับ ถ้าเท่ากับศูนย์ปั๊บ มันก็เข้ามา มันก็ดับจุดที่ digit สองหลังจากนั้นก็ return กลับไป main โดยที่ไม่ได้ทำส่วนนี้นั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ เอาละครับ ทีนี้ compile นะครับ ผ่านนะครับ compile ผ่าน ทีนี้มาดูใน Proteus นะครับ Proteus Proteus นะครับ ก็มาดูนะครับว่าเอ่อเราเขียนถูกหรือเปล่านะครับ ดูผลลัพธ์เลยนะครับ ดูนะครับ ปุ๊บนะครับ นาฬิกาเดินนะครับ กดปุ่มเซตนะครับ ปุ๊บนะครับ โอเคนะครับ กระพริบด้วยกระพริบ พอกระพริบพอเรากดปุ่ม up นะครับ เรายังไม่ได้เขียนโค้ดเพิ่มนะครับ พอเรากดปุ่ม up เนี่ยจาก เก้า ก็กลายเป็น ศูนย์ พอกด up อีกทีนึงก็จาก ศูนย์ กลายเป็น หนึ่ง ก็เพิ่มทีละ หนึ่ง นะครับ ปุ่ม up เอาไว้เพิ่มเพิ่ม digit ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ปุ่ม up หรือปุ่ม start stop นั่นเอง ในโปรแกรมเราเขียนว่าอะไรครับ start stop ก็พอนะครับ ก็คือไม่ไม่ก็คือให้รู้กันว่าเป็นเป็นของอะไรครับ ของการเซตโหมดนั่นเอง ก็คือเป็นของโหมดศูนย์นั่นเองนะครับ ครับก็ครับบทนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวบทหน้ามานะครับ มาอะไรครับเอ่อบทหน้ามามามาเขียนเพิ่มนะครับ บทนี้แค่เอาแค่ไหนครับ ก็คือกดนะครับ มันเดินอยู่กดปุ่มเซตนะครับปุ๊บลงไปนะครับ ก็เซตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบทหน้าเราพอมาเรากดปุ่ม up เนี่ยนะครับ ค่ามันจะต้องเพิ่มนะครับ เราเขียนกันบทหน้านะครับ การการทำงานเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ บทนี้ ถ้าเรากดปุ่มเซตอีกทีนึงทำไมครับ ต้องมันมันจะต้องดับนะครับ มันจะต้องดับนะครับ แต่ทีนี้มันไม่ดับนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราเอ่อมามาบทหน้านะครับ เอ่อมาบทหน้านะครับ มามาใหม่นะครับ มาใหม่มาใหม่บทหน้านะครับ บทนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ